วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณฐานจุดบั้งไฟสวนสาธารณพญาแถน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาร่วมชมการจุดบั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภายในงานได้มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟ นับเป็นอีกงานประเพณีตามวิถีอีสานและประเพณีสำคัญของจังหวัดยโสธร โดยมีความเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูการทำนา จะต้องทำพิธีจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถน เพื่อดลบันดาลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล อีกทั้งยังเป็นประเพณีเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของชาวอีสาน โดยการจุดบั้งไฟในครั้งนี้ ประกอบด้วยการจุดบั้งไฟปฐมฤกษ์ บั้งไฟเสี่ยงทาย การแข่งขันบั้งไฟแฟนซีติดร่ม สิบห้า บั้ง และแข่งขันจุดบั้งไฟขึ้นสูงจำนวน สามสิบ บั้งท่ามกลางความตื่นตาตื่นใจ ความสนุกสนาน การเอาใจช่วยลุ้นของพี่น้องประชาชนที่ไปชมการจุดบั้งไฟ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร